ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับ ก็วันนี้เราอยู่ในช่อง GameHub นะครับ ก็ ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยในเรื่องไมค์ช็อตและก็เสียงรถผ่านกันด้วยแล้วกันนะครับ ก็ปกติ ผมจะไปอัดคลิปตอนมืดเงี้ยเพื่อไม่ให้มันมีเสียงรถผ่าน แต่ว่า ตอนนี้ผมไปอัดตอนมืดไม่ได้ครับ ผมอัดตอนมืดแล้วไม่กล้าพูดเสียงดัง ก็นั่นแหละครับ ก็มันถึงก็ต้องขออภัยเรื่องรถผ่านกับเสียงไมค์ช็อตก่อน เพราะอัดตอนเย็นนี่เสียงรถมันเยอะครับ อัดตอนมืดอัดไม่ได้ครับตอนนี้ ก็เอาเป็นว่าช่างเรื่องนั้นมันก่อนแล้วกันนะครับ ก็ นั่นแหละผมไม่มีวิธีแก้ ตัดเสียงรบกวนออกไม่เป็นด้วย ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาอยู่ใน ID เก่ากากไก่เกลือของผมเองนะครับ ก็มันเป็น ID ที่เก่าโคตรๆแล้วก็เกลือโคตรๆด้วย แต่ตอนนี้มัน ไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่แล้ว หลังจากเอากลับมาเล่นเนี่ย มันดันสุ่มได้นู่นสุ่มได้นี่มาเยอะแยะไปหมดเลยฮะ ก็เดี๋ยวเราจะเอา ID นี้มาเล่น PVP นะครับวันนี้ ที่จริงผมกะจะทำคลิปรีวิวไอโคนี่เศรษฐีนี่แหละว่ามันก๊อปดีขนาดไหนแต่ว่า เอาช่างมันฮะ เราทำคลิปนี้เล่นตะลุย PVP ก่อนฮะ ที่จริงจะทำรวมกันไปเลยก็ได้แต่ว่า เดี๋ยวมันไม่มีคลิปอื่นจะลง <laughs> คิดคลิปไม่ออกอะแยกไปเลยแล้วกัน ไปเล่น PVP เลยดีกว่า เรามาดูกันนะว่าเราจะเล่นไปได้ถึงไหนก็ อันนี้ผมไม่ได้ตีนะ คือมันขึ้นมาเอง นี่ขนาดอยู่ในห้องนั้นเนี่ยเสียงรถยังผ่าน ก็ต้องทำใจฮะ ถ้าไปอัดตอนมืดผมก็จะพูดดังแบบนี้ไม่ได้ด้วย ปึ๊บ โอ้โหมาถึง ดูแรงที่จริงผมกะจะดันแรงให้มันขึ้นไปถึงเพชรแต่ผมถึง แรงเพชรไอ้ลีกเพชร แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมได้เพชรหรือยังเนี่ยแหละ ไอดีนี้แต่ผมว่าผมน่าจะได้ไปแล้วเพราะมันเอาแพลตินัมออกมันเอาแรงแพลตินัมออกครับ ผมไม่รู้ว่าผมเคยขึ้นไปถึงเพชรหรือยังไอดีนี้เพราะเมื่อก่อนไอดีนี้มัน ผมเป็นไอดีที่เล่นนานมากแล้วไง ไม่รู้มันขึ้นไปถึงไหนเมื่อก่อน เนี่ยตอนนี้ก็ยังชิวๆไปอยู่เลยแรงอยู่ silver 1เนี่ย ชิวเกิน เหมือนคลิปจะจบเร็วอะมาถึงแบบพูด เหมือนตอนพูดเปิดคลิปอะเรื่องขออภัยในเรื่องไมค์ช็อตกับไปนุ่นจะหนักกว่าเพื่อนแล้วจัดเร็วแล้วมันไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย ไอดีนี้ถ้าได้จะเข้มาอีกตัวนี้น่าจะ perfect น่าดู ผมจะมาใส่แทน ไอตัวโค้นี่เข้ากล่องเนี่ย เอามาใส่แทนไอโค้นี่เข้ากล่องเนี่ยน่าจะได้อยู่นะ เอาฮิ เมะผมนี่บอกเลยตายง่ายมาก แต่ฝั่งนู้นเป็นซากุระด้วยแหละนะ ไม่ให้ตายง่ายก็เอ้ยให้ทำไมเหมือนจะแพ้วะ ทำไมเหมือนจะแพ้วะเพื่อน เดี๋ยวจะแพ้จริงแน่ๆรอบนี้ ทำไมเลยอ๋อตัวผมมันเป็นไอตัวก๊อปนี่มันเป็นตัวธาตุไม้ แล้วผมเปลี่ยนมาหน้านี้ทำไมเนี้ย ชินครับชินผมที่จริงผมไม่ได้ค่อยใช้หน้าสองหน้าสองมันไม่มีตัวอะไรดี โอ้เหมือนจะแพ้ว่ารอบนี้ ไม่มีธาตุไม้ไม่มีธาตุน้ำไปนี่มัน ฝั่งนู้นเท่าไหร่ แล้วฝั่งผมนี่ก็โดนซากุระฝั่งนู้นตีกระจุยเลยทำไมวะ เฮ้ย ฝั่งนู้นมีแค่ซากุระผมก็มีตัวมันไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะเว้ยแล้วฝั่งนู้นไม่ยอมใช้ไอเทมด้วยผมเกลียดตรงนี้แหละ ผมเกลียดตรงนี้แหละที่มันไม่ยอมใช้ไอเทมเนี่ย ผมต้องใช้ก่อน เนี่ย โอ้โหแล้วยังไงกันนะเอ้า ตัวก็เหมือนกันนะเฮ้ย ฝั่งนู้นก็ไม่ได้มีตัวอะไรดีเลยนะ ได้แล้ววันนี้ต้องมาเก็บไอ้นี่ด้วยนี่หว่า เดี๋ยวงงเลย เดี๋ยวไม่ได้บันทึก เอาเมื่อกี้คนไทยด้วยเวลอยู่23เองแล้วตัวเขามีอยู่เท่านี้ คือไม่ต่างกันแล้วดูซากุระดิ ก็ใส่ของเท่านี้เองมันน่าจะตายง่ายดีวะ คือมันไม่ค่อยต่างกับผมเท่าไหร่เลยนะที่ซากุระใส่เนี่ย แพ้เพราะอะไรเหตุที่ไม่ใส่ของสตันเหรอวะ เกือบจะแพ้ งงดิเมื่อกี้ ก็ใครรู้เหตุผลว่าผมจะแพ้เพราะอะไรก็บอกด้วยนะแล้วตัวมันดูคล้ายกันมากเลย คือไม่บอกนี่นึกว่าฝาแฝดไม่ใช่เหรอ โอเคไปต่อดีกว่า รอบนี้ซากุระเราอาจจะโดน จระเข้ตบตายนะครับแต่เราก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ โดนตบตายก็คือชิบหายเอาแล้วเปลี่ยนหน้าอีกแล้วโอ้โห วัด ฝั่งนู้นมีตัวธาตุไฟแบบฆ่าทีเดียวดับด้วยเหรอวะหรือตัวฮิเมะมันบางเกินไปวะ ผมกะจะเปลี่ยนเป็นตัวกลับตัวเดิมแล้วเอ้าทำไมทีมนี้เสือกฆ่าง่ายไม่ใช่เสือกดิโอ้ขออภัยในคำหยาบที่รุนแรงไม่รู้รุนแรงหรือเปล่า3 รอบผ่านไปแล้วอีก2 รอบมันจบเร็วไปไหมเนี่ย นี่ก็มีตัวบิน เราจะมาลองตบกับตัวบินหน่อยไหมครับ ลองเสี่ยงดวงดูครับแพ้ก็แพ้ไม่เป็นไร คือเรามาดูกันว่าเราจะดันไปได้ถึงไหนนะครับหรือป้อมเราจะแตกก่อน ผมอัพป้อมอัพป้อมอยู่ master อยู่ นึกว่าอัพป้อมไกลๆ โอ้ฝั่งนู้นแม่งวิ่งมาว่ะ ฝั่งนู้นแม่งวิ่งมาเร็วกว่าว่ะ เฮ้ยดันไปแล้ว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  ดันไปแล้วโอ้โหอุ้ยโดนตัวบินมันตีเฮ้ยโอ้โหโดนพัดโอ้โหโดนไอ้นี่อีกโดนเยอะแท้วะ มันโดนแล้วเฮ้ยเดี๋ยวขอกลับไปก่อนไม่งั้นผมกลัวผมเคยเล่นแบบเนี้ยแบบทีมผมยังไงก็ชนะอยู่แล้วอะแต่ไปมาไปมาโดนไอ้ตัวบินฝั่งนู้นอัดป้อมตอนโดนพายุแบบพัดไปอะแล้วผมไม่ใช้พายุพัดกลับอะ โดนตัวบินไม่อัดป้อมปักปักปักตัวแม่งหายเกลี้ยงเลยโอ้2 อันแล้วได้ง่ายนะเนี่ย5 รอบไอ้4 รอบได้มา2อันนี้โอ้โห ทำไมแรงทองมันมีแต่ ตัวที่ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่เลยวะ เสียงรถก็ผ่านเยอะจริง อยากอัดคลิปตอนมืดก็อัดไม่ได้ ผมกลัวผมไม่กล้าพูดเสียงดัง โอเค ถ้าผมอยู่คนเดียวผมพูดอยู่แหละแต่ว่า ก็สังเกตช่วงนี้นี่ผมไม่รู้จะทำไง <laughs> โอเคฮะ ตีไปเรื่อยๆนี่น่าจะเป็นรอบสุดท้ายยังไม่รอบสุดท้ายยังเหลืออีกอันหนึ่งนี่หว่าแต่คนทำไมแรงโกมันดูไกลๆไงไม่รู้ว่าโก3เนี่ย แต่คนโหดๆก็มีแหละที่ผมกดรีทิ้งไปอ่ะเรียบร้อยมันจบเร็วไปนะเพื่อน นะอย่างไรอีกอันหนึ่ง ครบไหมเนี่ยไอ้นี่ผมไม่ได้เล่นเอ้ามันใช้แค่2ใบเองอะนี่ผมไม่ได้เล่นเลยนะเนี่ยไอดีนี้ คือผมกะเล่น PVP เก็บเพชรเอาอย่างเดียวเลย คือได้อาทิตย์ละ80ผมเพิ่งมาเริ่มเก็บไม่ตีไอ้นี่ไม่ตีบอกกากนี่ปุ๊บไม่กากแล้ว ไอ้นี่ตีได้ไหมทุกคนว่า คือธาตุน้ำผมมีแค่ตัวแท้งตัวเดียวนะ ลองดูแล้วกันนะ แพ้ก็คือแพ้ครับแพ้ก็แพ้เท่านั้นแหละไม่มีอะไรมาก นะจึ๊บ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 ปล่อยออกไปปล่อยออกไปโอ้ไม่ปล่อยแท้งออกไปก่อน ผมว่าผมเอาปุ่มทีม2ออกได้แล้วเนี่ย ทีม2ผมใส่มาทำอะไรก็ไม่รู้ ที่จริงผมอยากจะปั้นในนู่นอีกตัวแต่ผมมีตัวมาตะเยอะเกินไปแล้ววะ ผมอยากปั้นมายะอะไรไอตัวนั้นแหละมาแทนโอ้โห ไอมายะนั่นแหละมาแทนผมไม่มีตัวธาตุน้ำมันผมลืมวะ ชิบหายแล้วแล้วผมจะเอาอะไรไปฆ่ามันเนี่ย ทีม2มีตัวธาตุน้ำไหมไม่มีผมจะเอาอะไรไปฆ่าแท้งมันเนี่ย โอ้ตายหาตายหาแน่นอนรอบนี้ ฝั่งนู้นไม่ยอมใช้ item อ่ะคือมันรู้เว้ยพอมันได้เปรียบมันไม่ยอมใช้ item เนี่ยมันต้องรอตอนผมใช้เว้ยโคตรเชี่ยเลย เฮ้อโอ้โหแม่ง กันได้ดีอีกเพื่อน โอ้โหผมใช้ของไปหมดแล้ว สู้ไม่ได้วะรอบนี้ไม่เป็นไรครับ ลองต้านให้ถึงที่สุดดู คือโดนไอตัวมันชื่ออะไรนะโดรอนโจอะไรเนี่ยแหละ เฮ้ยทำงานหน่อยทำงานหน่อยตัวก๊อปผมอะ ก๊อปดาวินชีฝั่งนู้นมาแล้วก็ก๊อปป๊อปป๊อปแบบป๊อปเดียวเลยได้ไหมเพื่อน เฮียไม่น่าลองมาตีเลยเว้ย นี่เฮือไม่ไหววะไม่ไหว ทลายแท้งฝั่งนู้นไม่ได้ ตัวก๊อปผมมันก๊อปตัวธาตุไฟไม่ค่อยเข้าด้วย มันก๊อปเลยแต่ธาตุอะไรวะธาตุน้ำ แต่ก็กันได้อยู่นะ แต่มันอยู่แบบนี้แล้วดูตัวฝั่งนู้นดิ จบแล้ว นี่บอกเลยถ้าได้จะเข้มานะผมจะรู้สึกดีกว่านี้มากเลยไอดีนี่ ผมจะกลับมาเล่นแบบจริงจังเรือแตกเรียบร้อย ไม่รอดครับจังหวะนี้ ถึกจริงๆไม่มีธาตุน้ำไปตีมันด้วย เนี่ยไม่มีอะไรไปทลายตัวนี้มันโอ้โห100 กว่าล้านเช็ดเข้ ตัว damage ธาตุน้ำก็ไม่มี ก็ไม่น่าไปลองตีเขาเลยแต่ก็เป็นประสบการณ์ ก็คลิปนี้ มาตี PVP เอา ID เก่ากากไก่เกลือมาตี PVP เล่นซะหน่อยครับไม่มีอะไรทำครับเหมือนก็เล่นที่จริงน่าจะทำคลิป PVP ประจำแบบเป็น part ๆไปเลยแต่ก็ขี้เกียจอะคือรอบหนึ่งมันจะไม่รู้เล่นนานไม่นานนะครับบางรอบอาจจะเล่นไม่นาน ก็เว้นว่าไว้ที่นี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้ามีเสียงรถเข้าเยอะก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับที่เพราะผมต้องอัดคลิปได้แต่ตอนเย็นตอนนี้ ตอนมืดอัดไม่ได้ฮะ พูดดังไม่ได้โอเคแล้วเจอกัน